ฝนถล่มหลังเลือกตั้งนะ โอ้โห มายังไงครับฝน ตอนแรกก็นึกว่าจะตกนิดหน่อยฮะ ไม่ใช่นิดหน่อยฮะตกเยอะเลยฮะ กันนำไหมนะ ตกก็ตอนนี้เกือบสิบนาทีนะ โอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ฝนนี่หน้าหนาวนะ น่าจะเป็น ปลายหนาว ต้นร้อนแล้วฮะเนี่ย โอ้โห สุดๆเลยนะ รถ พอได้อยู่นะเนี่ย หลังเลือกตั้งเสร็จดีนะ โอ้ดีจริงหลังเลือกตั้งเสร็จถล่มไปนะ สี่โมงเย็นกว่า ยังกำลังอยู่ช่วง นับคะแนนอยู่นะ ผมถล่มเลยนะมีนบุรีนะมีนบุรี โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย น่าจะเป็น ฤกษ์ดีนะที่เราจะได้รัฐบาลใหม่นะ ก็เรียกว่า ทำให้ บ้านเมือง ร่มเย็นเป็นสุขตั้งแต่ ยังไม่ทราบผลเลือกตั้งเลยนะ สุดๆไปเลยนะเนี่ย โอ้โห โอเคเลยนะ